คุณผู้ชมคะท่ามกลางความท้าทายทางเศรษฐกิจผู้ประกอบการรุ่นใหม่คนหนึ่ง เลือกใช้โอกาสจากโครงการ Upskill Reskill ร้านค้าคนละครึ่งพลัสพลิกโฉมธุรกิจยุคใหม่ พบเรื่องราวแรงบันดาลใจของสเต็กซอย 5 ร้านเล็กที่ยกระดับได้ด้วยพลังความรู้และความตั้งใจค่ะ
ชมพู่ จิตปรารถนานิรัติสัย เจ้าของร้านสเต็กซอย 5 เดิมทีเป็นร้านของคุณแม่ ก่อนที่ลูกสาวคนนี้จะตัดสินใจกลับบ้านเกิด หลังจากใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ เพื่อสานต่อร้านอาหารที่เป็นดั่งมรดกความฝันของครอบครัว แม้ชื่อร้านจะขึ้นต้นว่าสเต็ก แต่ที่นี่มีมากกว่านั้น ทั้งอาหารไทย อาหารตามสั่ง กาแฟสด และเมนูขึ้นชื่อที่ลูกค้าติดใจ
จุดเริ่มต้นคือคุณแม่เมื่อประมาณสัก 20 ปีที่แล้วค่ะ คุณแม่เปิดร้านชื่อร้านสเต็กซอย 5 แล้วทีนี้ผู้ก็ไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดมา แล้วก็มีวันหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากเปิดร้านอาหาร แล้วแม่ก็สนับสนุน แล้วตอนตั้งชื่อร้านก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชื่ออะไร ก็เลยเป็นชื่อร้านเก่าของคุณแม่ที่เป็นชื่อร้านสเต็กซอย 5 ค่ะ แต่ของเราไม่ได้มีแค่สเต็กนะคะ จะมีเป็นอาหารไทย กาแฟสดอาหารเช้า แล้วก็อาหารตามสั่งจานเดียวค่ะ จะปรับเดิมจากของคุณแม่มาส่วนหนึ่งแล้วก็ create ขึ้นมาเอง เราเป็นร้านสเต็กที่ผัดไทยอร่อยมากค่ะ <laughs> จริงๆค่ะ เป็นผัดไทยของเราจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราจะใช้มันกุ้งที่จากหัวกุ้งเลยค่ะ มาทำเป็นน้ำซอส เป็นสูตรพิเศษของทางร้านทำเองใช่ค่ะ
แต่กว่า 9 ปีที่ร้านเปิดมา เศรษฐกิจกลับนิ่งเงียบ ลูกค้าบางตา กิจการเดินเรื่อยๆ แต่ไร้ความคึกคัก จนกระทั่งโครงการคนละครึ่ง plus เข้ามาเป็นแรงส่งครั้งใหญ่ ให้ร้านเล็กๆแห่งนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
ในช่วงแรก ต้องยอมรับว่าซึมค่ะ ซึมกิจการเดินไปได้เรื่อยๆ แต่ไม่มีความตื่นเต้นหรือว่ามีแบบบรรยากาศที่คึกคืน พอมีคนละครึ่งเข้ามาดีมากค่ะ ผลตอบรับดีมาก เหมือนคนละครึ่งเป็นตัวช่วยที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจในการจับจ่ายใช้สอยได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนตัวแบบเป็นสิ่งที่เติมเต็มในสิ่งที่ลูกค้าไม่ได้ทำมานานหรือแบบ อยากจะกินอยากจะใช้อะไรก็ไม่ต้องคิดมาก ส่วนถ้าดีกับทางร้านเองก็คือทำให้รู้สึกว่า มีความหวังละกัน <laughs> มีความหวังแล้วก็สนุกกับการค้าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไปได้นะ มันยังมีแบบ แรงที่ทำให้เราฮึดสู้ต่อไปได้อะค่ะ หนูให้คูณ3เท่าเลย คูณ3เท่าเลยค่ะ จากวันหนึ่งที่ นั่นค่ะบรรยากาศเรื่อยๆลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆกลายเป็นว่าลูกค้ามาเต็มร้านเต็มทั้งวันสนุกค่ะตอนนั้นต้องบอกว่าพนักงานก็สนุกที่ได้ขายของได้ทำของตลอดเวลาเราก็แบบเห็นเงินเราก็สบายใจชื่นใจค่ะ
ต่อมาเมื่อรัฐบาลเปิดโครงการ Upskill Reskill ร้านค้าคนละครึ่ง plus น้องชมพู่สมัครทันทีโดยไม่ลังเล เพราะเธอมองว่าโครงการนี้ให้มากกว่าเงิน 2,000 บาท แต่ให้ความรู้ที่นำไปต่อยอดธุรกิจได้จริง
หนูว่าตรงเนี้ยหนูสนใจแล้วก็ดีมากแล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้วเรียนคลาสออนไลน์ไปได้2คลาสแล้วค่ะของตัวที่เป็นของร่วมกับธนาคารออมสินนะคะหนูมองว่าจริงๆบางคนค่ะทำได้แต่ขายไม่เป็นก็ลำบากขายแล้วเปิดแล้วแต่ว่าไม่มีการวางแผนที่ดีการทำบัญชีการทำการตลาดอะไรแบบนี้มันก็จะเดินต่อไปยากค่ะเป็นโครงการที่ดีจะเป็นถ้าบอกว่าไม่มีเวลา ตอนนี้ทุกอย่างโลกเปลี่ยนไปแล้วค่ะออนไลน์ทำได้หมดเรามีเวลาตอนไหนแล้วก็เปิดเรียนตอนนั้น มีงานเข้ามีลูกค้าเข้ากด stop ไปก่อนแล้วก็มาเรียนต่อได้ทีหลังค่ะหลายๆคนบอกว่าชมพู่ลองดูสิได้ตั้ง 2,000 ผู้มองว่า 2,000 ตรงนั้นไม่ได้คาดหวังกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้อะค่ะ มันเยอะกว่ามันทำให้ร้านเราโตได้มากขึ้นกว่า
ผลลัพธ์ชัดเจน ร้านมีกลยุทธ์มากขึ้น บริหารต้นทุนได้ดีขึ้น และเข้าถึงลูกค้ายุคใหม่ผ่านโซเชียลอย่างมีประสิทธิภาพ น้องชมพู่ยังบอกด้วยว่า อยากให้มีคลาสที่เน้นด้านโซเชียลเพิ่มขึ้น เพราะการตลาดออนไลน์คือหัวใจสำคัญของร้านยุคนี้ เพราะสิ่งที่โครงการให้อาจเป็นเพียง 2,000 บาท แต่สิ่งที่ผู้ประกอบการได้รับคือความรู้ที่ต่อยอดได้ไม่รู้จบนี่คือ Upskill Reskill ร้านค้าคนละครึ่ง plus โครงการที่ช่วยให้ร้านเล็กๆ เติบโตอย่างยั่งยืน และมอบความหวังใหม่ให้เศรษฐกิจไทยจากฐานรากอย่างแท้จริง ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน